โตมั่นใจอยู่บ่ว่าสิบ่เป็นลม
เฮ้ยมั่นใจเลยครับแหมบ่มีปัญหาความสูงความเร็วส่ำนี้บ่มีปัญหาครับผม <laughs> มันก็คือเดินดับอยู่โรงเรียนนะครับอ่าเสียขี้ตากันนะเอ้ยมันมาเลยจัดมาเลย เอ้ย เอ้ยเออมันก็เป็นเสียงขาวๆวะ เออเออเออก็เป็นตานอนแสบเออนะ โอ้ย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 เจ็บหัวไปเลยเป็นอย่างวะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ โอ้มัน
มา มาดแมนไว้ก่อนละวะความเร็วส่ำนี้ขี้กระตือกเว้ย โอ้อีเกืองเว้ยฝันเห็นอีเกืองเว้ย โอ้หลับดีปานยังเว้ย โอ้ โอ้โอ้ หลับสบายปานนี้บ่ติดตั้งมานอนเด้อนะโอ้โอ้ โอ้โอ้
เฮ้ยสมุสัยใจสอเบิ่งผู้หญิงไว้เป็นตัวอย่างได้บ่เนี่ย เอ้ยเร็วเถอะวะโอ้ย โอ้ยโอ้ยเคิมเคิมเสียไปหอดล่องดากเว้ย โอ้ปาดเคิมโอ้ยได้ฟิวขนาดนั้นแล้วเบิ่งไว้เด้อผู้ชายเด้อ โอ้ยสมใจสอขี้กระตือกนะ แต่แม่บ้านใจกล้าไว้ใจอึกทึกทน ลูกเต้าเราหลานเรียนอย่างสบายแล้วเด้อเนี่ย สู้อยู่แล้วโอ้ยสุดยอด
ผู้ใดว่าผู้ชายขี้กระตือกว่าเบิ่งเฮาเป็นตัวอย่างเด้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยฟิน โอ้ โอ้คอตกหมอนแน่นะโอ้โอ้มันเคิมจังซี่นี่เองโอ้โอ้ โอ้โอ้ย
โอ้เร็วเร็วโอ้ยเห็นดาวแล้วมา
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยอิหยังวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยอิหยังวะเครื่องตกปะโอ้โอ้สติหลุดสติหลุด โอ้ โอ้ยตายอ่ะโอ้ย บ่ได้ เฮาจะให้สตรี ดูถูกเฮาจังซี่บ่ได้เฮาต้องเข้มไว้กันโอ้โอ้ปาที่มันก็เร็วคักแต่โอ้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  โอ้โอ้บ่คือเฮาต้องอดไว้อดไว้เพื่อผู้ชายทั้งเพื่อผู้ชายทั้งโลกนี่เฮาต้องสู้เฮาต้องสู้สู้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โตโตปาดที่โตโอ้เกือบหลุดไว้โอ้โอ้เฮายังเฮ็ดได้เฮายังเฮ็ดได้เฮายังเฮ็ดได้ โอ้พยายามมือตาให้ใหญ่ๆแล้วโอ้
เว้ยพวกกระจอกเบิ่งกูเป็นตัวอย่างนะเลย